ต้องถึง
30,000แล้
30,000แล้ว30,000แล้ว 30,000แล้ว
ว พี่วินตอบพี่แขเลยค่ะพี่วินตอบพี่แข
มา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 
น้องวินสิน้องวิน
น้องวีนน้องวีนน้องวีน
40,000 คนดู
เย้
มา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 เอาตะกร้า
มาแล้วมาแล้ว ยืนนั่งไม่ได้
มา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  ทำไมล่ะ มึง
ได้หมด
บีบกันหน้ากล้อง
เอาเหรอ
ว่ามึง
ไม่เสิร์ฟโอ้ยอีบูมอุ้ย
เชื่อแม่
บูมเราจะไม่รู้อะไรกันครับคนดูไม่รู้ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราคุยอะไรกันเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่แขจ๋า
จ๋า
วันนี้มาขายอะไรจ๋า
พี่มีเวลาเท่าไหร่เชียร์กับพี่ก่อน
5 นาทีค่ะ
พี่มีเวลา5 นาทีไม่รู้หรอกทุกคนต้องแปรงฟันทุกคนต้องแปรงฟันไม่มีใครไม่แปรงฟันบนโลกทุกคนต้องแปรงฟันพี่จะพูดอยู่แค่นี้ว่าทุกคนต้องแปรงฟันแล้ววันนี้แขมากับยาสีฟัน Wonder Smile ค่ะ
ว้
ว้
และไม่ได้แค่มากับ
าว
าว
ยาสีฟัน Wonder Smile ยังมานะฮะพร้อมกับน้ำยาบ้วนปากด้วย Bamboo Mouthwash นะคะแล้วก็มีแปรงสีฟันมาด้วยนี่
โอ
มาเล้ยคนเราทุกคนต้องแปรงฟันนะคะไม่มีใครแปรงฟัน หลานชื่ออะไรอะ
ยูจีน
ยูจินยูจิน
หันมามองป้าแขหน่อยลูกป้าแขใจดีลูก
ยูจิน ยูจิน ยูจินแปรงฟันไหม
ยูไป
แปรงยูจินบอกแปรงกินข้าวเราต้องแปรงฟัน
มาตรงนี้ลูก
ใช่ไหม
ไหนคนไม่เห็นหนู
ใช่ไหม
มา
กินข้าวเราต้องแปรงฟันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ถูกค่ะ
ถูกไหมยูจิน
ถูกอยากไปข้างหน้าลูก
ไม่ตอบ
โอเค
นะอ่ะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้มีเวลาแค่5 นาทีทุกคนต้องแปรงฟันทุกคนต้องแปรงฟันทุกคนต้องแปรงฟันแปรงฟันบูมแปรงฟัน
แปรง
ได้จ้ะได้จ้ะ
เดี๋ยวนี้
แปรงฟัน
ได้จ้ะแม่
แล้ววันนี้มากับอันนี้เลยโปรเจนนี่ซื้อ 1 แถม
ค่ะ
1ปกติ490วันนี้เอาไปเลย444
อุ้ย
ฮะ
444 ซื้อ1
ได้
แถม 1ได้2
สองชิ้น
ชิ้นเลย
เฮ้ย
ยาสีฟันฉันใช้เท่าเม็ดถั่วเขียวเท่านั้น
เอาค่ะ
ไม่ต้องใช้เยอะนี่อันนี้วายเยอะเกินไปเหลา
อุ้ย
มายัง
เยอะเกินไปขอกระดาษนิดนึงขอกระดาษมีกระดาษไหมคะ
สูงอีก
ตะกร้ามายังตะกร้ายังไม่มา
มีกระดาษไหม
ตะกร้ามาเรียบร้อยแล้ว
ทิชชูไหม
โอเคจับเวลา5 นาทีค่ะ
แม่คน
ทิชชูมีไหมมีทิชชูไหม
มีค่ะอยู่นี่ค่ะแม่
เอาทิชชูอยู่ไหนทิชชูอยู่ไหน
ไอ้ไอ้
ทิชชู
โอ้ย
แล้วนี่นี่ใส่แค่นี้ นี่เวลาใช้
เอาแม่มันประหยัดอย่างนั้นนะ
แค่นี้นิดเดียวจริงๆคุณใช้แค่เดียวนั้นฟองเต็มปากเลยมาเนี่ยไม่เชื่อจะพิสูจน์ให้ดู
พี่แขเขากดได้แค่222เองอะ
ฮะ ทำไมมี222 เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย กล่องเดียวลดจาก500เหลือ222เหรออุ้ย
ราคาพิเศษก่อนหน้านี้ 490 แต่อันนี้เหลือแค่
5 นาทีอีบูมจับเวลา 5นาที
จับเวลา5 นาทีละค่ะ
222 ค่ะทุกคน
ยาสีฟันวอเตอร์สมายนะคะให้น้ำยาบ้วนปากไปด้วย5นาทีแกพี่แขบอกว่าใช้แค่เม็ดถั่วเขียวเมื่อกี้ยังเยอะไปเหรอบ้าบอที่สุด
ถูกต้อง ไม่มีใครต้องการทำ
บีบหน่อยบีบหน่อย
เฮ้ยคูปองเที่ยงคืนพี่เข้าตอนนี้กดได้192 บาท
มาเลยตอนนี้
แม่นี่บีบ
แล้วเราดูอย่างนี้หา แมมอีบูมันเยอะเฮ้ย
โอเคแม่
มันเยอะเกินไปไหนก็ไม่สนจริงแล้วแม่ว่ามาหัวเฮ้ย
โอ้ย
พอมา ว่ามาเราว่าการนาโนแล้วแกเนี่ยพอมันอะกูหาเขานะบอกว่าเราหาแค่นิดเดียวเท่านั้น
หนูเข้าใจหนูเข้าใจที่พี่พูด
แต่นี้
ได้แม่
เออ
อันนี้คือปรับนี่
มา
เออเออ
นะคะ ใช้ไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะค่อยๆปรับจากขาวเป็นเหลืองแบบนี้เลยนะคะ
อืม ฮะ
โอ้ใช่จากเหลืองเป็นขาวล้อเล่นล้อเล่น
เออ ว้าว
อ่ะกดได้เลยตอนนี้นะคะแต่อุ้ยตายแล้วพี่แขนี่ทุบสถิติเลยนะ ผ่านไป1 นาทีคนกด1ออเดอร์เลยอะ
อืม มา
ทุบสถิติ โอ้ย
จริงหรือเปล่า
จริงโอ้ยพี่ไม่ต้องเสียใจตอนนี้เป็น2ออเดอร์ละ
อยู่จริงช่วยป้าหน่อยได้ไหม อยู่เองช่วยป้าหน่อย
เออยืนยันมาได้เลย
ทุกคนจะทำกับทำแบบนี้ไม่ได้ ทุกคนจะทำกับทำแบบนี้ไม่ได้
นู่น แม่หันไปดูยอดข้างหลังสินั่นน่ะยอดของแม่
ไหน
บนทีวีอ่ะ
กลับบ้านเลย
เอ้ยเดี๋ยว
กลับเลยได้ปะเนี่ย
เอออย่าเพิ่งเอาแตกแสนแตกล้านแตกครึ่งล้านไปก่อนคุณแม่เขาบอก
เหรอ
คือเขาบอกว่าใช้เม็ดถั่วเขียวแบบนี้มันใช้ได้เยอะสุดกี่วัน
ใช่โอ้โห
4 เดือน
ใช้ได้นานเจนนี่อันนี้มันใช้ได้นานมาก
โอ้โห
เพราะมันใช้นิดเดียวใช้จนท้อ
<laughs> ใช้จน
เคยเห็นไหมใช้ยาสีฟันจนท้อบีบไม่หมดสักทีอ่ะ
โอ้โห
แต่ก็ต้องดูนะเพราะนี่อยู่คนเดียววันนี้อยู่คนเดียวก็คือใช้นานมาก
เฮ้ย500ออเดอร์แล้วเร็วๆเร็วๆโอ้โหทุกคนกดให้พี่แขหน่อยเออ
ใช่ ใช้จนท้อเลย นะหรือไม่เอาอย่างนี้ไปง่ายๆโปรเซสยาสีฟันยาสีฟัน1แปรง1น้ำยาบ้วนปาก1ปกติ1630เอาไปเลย <laughs> 555 555 555เอาไปเลยโปรนี้แล้วได้อันนี้ด้วยเขาอันนี้
เออ อะไรแม่
ได้มาจากนี้
อะไรพี่
พกไว้ติดตัวตลอดเวลา ชากงมิวจากโอ้โทษค่ะแชกงมิวจากฮ่องกง นะผ่านพิธีมาแล้วเรียบร้อยพกในกระเป๋าตังค์เอาใส่ไว้หลังเคสโทรศัพท์ใครสะดวกใจอยากอมเลยแล้วแต่คุณเลยพกไว้รับรองปังเฮง เฮงแน่นอนนะรับไปเลยแต่อันนี้ก็คือให้เฉพาะ
เออ
1,000 ออเดอร์ 1,000 ออเดอร์ฉันพูดไทยไม่งงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะให้ 1,000 ออเดอร์แรกหรืออะไรนะ
เออประมาณนั้นค่ะก็คือประมาณนั้นเอาไปเลยแชร์
นะ เอาไปเลยนี่แชร์กงมิวอย่างเงี้ยใส่เข้าไปแบบนี้
แชร์กงมิวแค่นี้พูดแค่นี้พอก็คือเอาแชร์กงมิวไปเลยนะคะนี่
โอ้ตายละ
เป็นแผ่นทองแบบนี้เลยอุ้ยทุกคนจะ1,000 ออเดอร์แล้
โอ้ย
วไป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 
อะไรนะ
อ่ะ
GU อะไรนะ
น้องชื่อยูจี
เดี๋ยวยูจิ
GU
นช่วยป้าหน่อยยูจินแปรงฟันไหมคะลูก แปรงฟันไหม แปรงฟันไหมยูจิน
แบ่งอยู่
อุ้ย ยูจินคะ โอเค ร้าน
เอามาสีฟันมาสีฟัน
อ่ะมาดู
เฮ้ยเขาบอกพี่ไม้เขาบอกพี่ไม้พี่ลมพรร้องเพลงหน่อย
อ่ะให้ออเดอร์เท่าไหร่ล่ะฉันจะร้อง
เออ
อันนี้กี่ออเดอร์ล่ะ
เออ
เจอยาใจคนจนแน่ เจอเลยมาเลยกล้าเปล่าล่ะใจเปล่า
เออ
ถ้าใจก็มานะ
กดเลย1 นาที1
อ่ะ
นาทีไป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 
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
1 นาทีสุดท้ายมาเลยกลับนะซื้อ1แถม1นะจากปกติ490เหลือ444รีบกดตะกร้าเลย
อืม
Wonder Smile ใช้ได้นานมาก
อืม
ไม่งั้นนี่พิเศษเลยทดลองนะ1กล่อง222จากปกติ490หรือจะซื้อเป็นเซ็ตก็ได้น้ำยาบ้วนปาก Bamboo Mouthwash เวลาใช้ใช้นิดเดียวพอ
อืม
กลั้วคอแล้วอย่าลืมกลั้วทอมซินด้วย
อืม
ทอมซินสะอาดเนี่ยทอมซินเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคถามฉัน
อืม
เรียกกับหมอพรทิพย์มา ฮะ
อันนั้นหมอดรบไหม
หมอทบนั่นหมอทบไม่ใช่แต่ว่าเวลาเราเป็นคนเจ็บทอมซินยังไงเป็นคนเจ็บคอบ่อยอันนี้ก็ช่วยได้ดีแล้วก็เลยมีโปรมาให้ยาสีฟันแปรงน้ำยาบ้วนปากจาก1,630แล้ว555เอาไปเลยกดตะกร้ากดตะกร้าเร็วกว่าพี่ไม้จะไปแล้วนะ
เออ
นะ รอบหน้าเจอกันน้ำปลาร้ามาให้มันจบ ถามหากันเยอะมาก
น้ำปลาร้าด้วยเหรอคะ
ไม่มี
เนาะ
พี่ไม้ไงพี่ไม้
หมดเวลา
เอ
เอาร้องเพลงร้องเพลงก่อน
๊
หา
ร้องเพลง
อ่ะหนูให้กดอีก500ออเดอร์ไปเลยพี่
เออกด
อีก 500ออเดอร์
รอ
ระหว่างอะเจนนี่อายอ่ะ อายเรา
เอาแม่
เออลองเลยแม่ลองค่ะ
เหมือนไหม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 
ร้องร้องร้องเลยร้องร้องกับเจนนี่เลยอ่ะ
ภาษาใต้บอกบัตรซี่
บัตซี่บัตซี่เรา
อ่ะพี่มาไหนลองร้องสิจ๊ะ
ไม่เหมือนหรอทุกคนมองอ่ะ
ลองเลยค่ะ
อ่ะเรามองอย่างอื่นกันค่ะพวกเรา
ทุกคนมองถ้ามองฉันอาย เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องพี่นี้ไม่มีเงินทองมารองรับความลำบาก ได้ไหมได้อยู่ไหม
ได้ค่ะแม่
แกมีโกสักวันเจอกันแน่ อ๋อมีค่ายดิรับนักร้องเบอร์รับไหม
อ๋อช่วงนี้ปิดค่ายค่ะ
อ้าว โอ้กำลังจะบอกว่าร้องดีสักหน่อยรีบกดตะกร้าเจนนี่500ออเดอร์ขอบคุณมากนะราคานะเอาไปเลย1แถม1นะ444หรือไม่ก็1กล่องราคาพิเศษวันนี้222หรือไม่ก็เป็นทั้งเซ็ตเลยยาสีฟันแปรงบดน้ำยาบ้วนปากนะ555ง่ายๆแบบนี้เลย444 222 55ใครชอบเลขไหนซื้อเลย
เอ๊ขอบคุณ
ฟันสะอาดปากสะอาดฉันการันตีผู้ชายทุกคนบอกเลยว่าฟันฉันไม่คม หมายถึงฟันฉันสะอาดมาก
อ๋
อ๋อ
เวลาพี่พูดแล้วแบบมันดูไม่มีแสงคมอะไรมาแบบว่าแยงตาเขา
อ อ๋อ
ว้าว
เขาบอกดูแล้วมีเสน่ห์
เอ๊
โอ้
ดูเป็นคนเห็นฟันแขแล้วแบบเฮ้ย
ฮะ
เห็นหน้าเสร็จปุ๊บเห็นฟันก็บอกว่าเอ้ยหน้ามัน ติดหูลูกมันไม่ดีนะคะยูจินขา
ค่ะ
นะอ่ะ ยังไงฮะยูจิน
ไม่มีอะไรค่ะยูจินเอาเร็วๆไปให้ถึง300,000พี่แขกข้างหลังเร็วๆ
อ่ะ300,000ขออีก300,000ขออีก300,000ทุกคน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นะ ขออีก300,000เท่านั้นสรรพคุณอ่ะอีก300,000เนี่ยอยากบอกตัวนี้ตัวนี้ใช้เป็นประจำ Bamboo Mouthwash คุณกลั้วเข้าไปเนี่ยบอกเลยนะคราบหินปูนคราบพลักทุกอย่างเนี่ย มันจะหลุดออกมาบางทีเราคิดว่าเราแปรงฟันสะอาดแล้วมันไม่เห็นนี่จะโชว์ให้ดู
มีแล้วค่ะ
วันนี้เอา
บางทีเราคิดว่าเราแปรงฟันสะอาดแล้ว
แม่มา เยอะแค่ไหน
เธอใส่มาครึ่งฝานิดเดียว นี่ตามรอยเธอเห็นรอยขีดไหมกลั้วเข้าไปอย่างนี้
เอาแล้วแม่กลัวหรอ
อ๋อ
อีก35,000เลยอีก35,000
อืมงงพอผมงงง อืม งง สังเกตไหมเห็นปะมันจะมีคราบพักเห็นปะเป็นคราบโปรตีนคราบทุกอย่างเนี่ยที่มันหลุดออกมา
เขาบอกว่าถ้าพี่บ้วนแล้วกลืนเขาจะกดได้ล้านหนึ่งเลย
พี่แขสู้สู้พี่แขสู้สู้
เล่นกันขนาดนี้เลยเหรอ ฉันต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอ ว่าเธอจะเอาชีวิตฉันเลยเหรอ ไม่อยากให้เจอหน้าสามีเลยว่างั้น
ฮะพี่แขอีก20,000เลย
อีก20,000ขออีก20,000ขออีก20,000 มากดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลยบอกเลยใช้ไปเนี่ยคุ้มแน่นอนนะทุกคนใช้ต้องเป็นถั่วเขียวเท่านั้นนิดเดียวเองจริงๆไม่ต้องใช้เยอะหลอดหนึ่งเนี่ยอยู่คนเดียวน่ะโสดๆน่ะใช้ไปนะแปรงไปแปรงกว่าจะมีผัวน่ะอ่ะดูซิว่ายาสีฟันกับมันได้ผัวไหนมันได้ก่อนกันกดเข้าไปเลยนะอันนี้ท้าเลยนะส่วนใครที่อยู่เป็นครอบครัวเป็นบ้านอันนี้ก็จะคุ้มนิดนึงนะพออยู่เป็นครอบครัวก็มันใช้ได้นานบอกแล้วราคานี้ปกติเนี่ยอยากลองเอาไปเลย2 2 2 1หลอดเอาไปนะหรือไม่ก็ซื้อ1แถม1อันนี้คุ้มมากสำหรับใครที่อยู่หลายคนนะเหลือ4 4 4นะหรือไม่ก็ซื้ออ๋อปิ้ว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 ไม่เกี่ยวก็ให้ของขวัญมันเป็นคาร์บอยนะหรือไม่ก็เอาโปรเซ็ตเลยยาสีฟัน1นะแปรง1น้ำยาบ้วนปาก1 5 5 5 2 2 2 4 4 5กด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 มา10,000เดียวขออีก10,000เดียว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 
อีก10,000เดียวอีก10,000เดียว
มันเป็นอะไรอีก10,000เดียว
มึงก็เอาโทรศัพท์กดให้แม่หน่อย
ปิ้ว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 ขอบคุณค่ะสำหรับวันมาแล้วมาอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้น
แม่
อีกนิดเดียวเท่านั้น
ถึงแล้วถึงแล้ว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
<laughs> ขอบคุณคุณแม่ค่ะ
โอ้ย
ผมเสียทรงหมดแล้วค่ะพี่แข
ผมเสียทรงไม่ได้ตดแตกไม่แย่ลงนะ
เออ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะสลับลูกค้าตัวหนึ่งใช่ไหมคะ
ได้วันนี้ขอบคุณมากขอบคุณเจนนี่มากขอบคุณมากนะจ๊ะ
ยูจีน
ยูจีน
มา
ไว้เจอกับป้าใหม่นะ ไว้เจอขอบคุณนะคะขอบคุณมากบูม
ยูจีนแบบว่า เฮ้ยพี่แขกขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ